เบิงเบิงพาเขามาส้มสวนพี่น้อง บ้านสวนมีสุข คือสวนอินทผลัมที่ใหญ่พี่น้องของอำเภอสาสขันเฮาจากที่เมื่อก่อนปีที่แล้วคุณสมบัติกับผ้ายางพานคือกันพี่น้องมื้อนี้เพิ่นบอกว่าทุกอย่างรู้สึกว่าจะผลผลิตเริ่มสุกไปแล้วพี่น้อง แล้วก็บอกตรงๆแล้วว่าสวนนี้เป็นสวนใหญ่ในอำเภอสหัสขันธ์ในตอนนี้คืออยู่ที่ตำบลโนนแหลมทองอำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์พี่น้อง จากที่แตะกอนเพิ่นยังบ้านใหญ่ๆพี่น้องแตะกอนมันก็หลายอยู่นะ แต่ว่าจะมีสวนสุพรรณอีกสวนหนึ่งแต่ตอนนี้บอกให้แล้วว่าทุกอันเลยพี่น้อง ทุกจันเลยพี่น้องเห็นบ่อ่ะตอนนี้คุณสมบัติพาแว่แตะกอนมืออื่นเช้าคุณสมบัติจังสีจังสีผ้ามาแว่อีกเทื่อนึงพี่น้องมื้อนี้เอาบรรยากาศบ้านสวนเบิ่งพี่น้อง สวนของต้นอินทผลัมแต่ละต้นเป็นแม่นธรรมดาพี่น้องสวนใหญ่แล้วก็ปีนี้เพิ่นน่าสิได้เป็นหลายล้านอยู่พี่น้องเบิ่งลักษณะเลยนะคะอ่าสมบูรณ์การดูแลที่ดีเฮ็ดให้ผลผลิตได้ผลดีพี่น้องอันนี้คือสวนอินทผลัมของบ้านสวนมีสุขอยู่ตำบลโนนแหลมทองนะคะ สวนใหญ่พี่น้องสวนใหญ่อ่าต้นก็พอดีว่ายังไงต้นบ่ได้ใหญ่ต้นบ่ได้สูงกระดอนะแม่พี่น้องต้นพอดีพอดี จะมีอีกสวนหนึงนี่ต้นสูงคักเบิ่งพี่น้องสวยบ่อู้ยคุณสมบัติสะอ่อนแห้งเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่นเปิดให้ถ่ายรูปเดี๋ยวสิไปถ่ายให้ทุกคนได้เห็นเนาะเอาผ้ามาเบิ่งสวนใหญ่พี่น้อง แต่ละต้นนี่สวยงามมากเลยนะคะ มาเบิ่งต้นใกล้ๆพี่น้อง มาเบิ่งสวนใกล้ๆต้นใกล้ๆสวยงามสวยงามเดี๋ยวเพิ่นเปิดให้เบิ่งก่อน
มาเบิ่งจ้ามาเบิ่ง
อันนี้คือสวนอินทผลัมพี่น้องตอนนี้ผลผลิตก็คือบอกหลายๆสวนมันก็หลายพี่น้อง แต่ว่าสวนนี้เป็นสวนใหญ่ของอำเภอสหัสขันธ์ณตอนนี้รู้สึกว่าผลผลิตได้ผลดี แต่ว่าของสวนสุพรรณสูงพี่น้องสวนสุพรรณนี่สูงนะคะ สูงอ่าแต่ว่าสวนของบ้านสวนมีสุขนี่พอดีพอดีถ่ายรูปอันนี้เอาบรรยากาศทั่วไปมาให้ทุกคนเบิ่งความสวยงามนะคะ พี่น้องมาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งสวนบ้านสวนจำปาสารปีนี้สองต้นบ่เป็นผลพี่น้อง เบิ่งพี่น้อง สวยงามบ่เอาให้เบิ่งเลยว่าความสวยงามของอินทผลัมบ้านสวนมีสุขค่ะบ้านสวนมีสุขนะคะ เบิ่งมีสุขอีหลีพี่น้องแม่นบ่เป็นแต่มีสุขคันเป็นแบบนี้นะไผก็มีสุขเบิดพี่น้องบ่ว่าแต่บ้านสวนเพิ่นคนมาชมคนมาเยี่ยมก็มีสุขค่ะทุกคนอันนี้คือสวนอินทผลัมบ้านสวนมีสุขนะคะอ่าแต่ละต้นพี่น้องเบิ่งนี่ อันนี้เนี่ยสงสัยสิมีคนจองแล้ว อันนี้เขาเอาไปปลูกบ่ดนนี่พี่น้องอยู่บ้านสวนเขาก็เอาจังซี่แหละไปปลูกแค่ปีหนึ่งสองปีก็ได้ผลผลิตแล้วพี่น้องนะคะอ่าแต่ว่าตัวนี้คืออินทผลัมทุกต้นเพิ่นพร้อมที่จะเอาลงแบ่งปันได้เบิดแล้วพี่น้อง คือเอาลงพร้อมจำหน่ายพร้อมแบ่งปันให้ทุกคนเลยนะคะ ตอนนี้หลายคนก็เขามาเยี่ยมชมสวนพี่น้องเนาะอ่าความสวยงามพี่น้องคันเบิ่งบ่เฮ็ดจังเห็นบ่นี่บ้านสวนเฮาว่าเป็นจังซี่ฮกอึมตึมของเพิ่นเบิ่งแน่สะอาดสะอ้านอู้แต่สะอ่อนบ่พี่น้องแต่สะอ่อนบ้านอ่าสวนมีสุขผู้ใดมาก็บ่เป็นแต่บ้านเพิ่นเด้พี่น้องผู้มาเยี่ยมก็มีสุขนำนะคะ เบิ่งทั้งพี่พี่น้องให้เบิ่งทั้งพี่อาลาดหน้าตาบ่พี่น้องป๊าดแต่สะอ่อนแห้งเนาะอันนี้คือสวนอินทผลัมบ้านสวนมีสุขตำบลโนนแหลมทองอำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์พี่น้องเบิ่งเจ้าของสวนเพิ่นโลดพี่น้องเอ้ยแต่สะอ่อนเนาะมีมีสุขอีหลีพี่น้องมีสุขอีหลี